สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องช่างเกรซปืนยิงปลา วันนี้มีงาน ตัวใหม่ไม้ประดู่นะครับผมพันท้ายไม้ประดู่สวยๆนะครับลายสวยๆจัดๆนะครับ เป็นงานหนังติ๊กปืนยาวนะครับติดกล้อง red dot นะครับ ตัวนี้จะเป็นปืนยาวเป็นยางพม่านะครับผมยางแบนนะครับยางแก้วนะครับหนังรองแท้นะครับ ยาวรวมๆของปืนนะครับผมอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับพันท้ายอยู่ที่แปดสิบเซนนะครับ ก็ลองยางให้นะครับผมเริ่มตั้งแต่ด้านท้ายนะครับผม ด้านท้ายก็จะมีรองยางให้นะครับรองบ่ายางรองบ่าให้นะครับแล้วก็ ไม้ตัวเดียวกันตัดนะครับแล้วต่อเส้นอะคริลิกแล้วก็ต่อเป็นไม้ขนุนสีเหลืองนะครับให้นะครับอะคริลิกสองเส้นนะครับผม เป็นไม้ประดู่ตัวนี้งาน พานท้ายจะมีตานะครับผมจะเป็นติดตานะครับ ติดตาตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านตรงใต้นี้ แล้วก็ตรงหน้านะครับผมหน้าก็จะเป็นติดติดตาอีกฝั่งนึงก็ติดตาเช่นกันนะครับตาเยอะมากนะครับ เดี๋ยวจะกลับให้ดูนะครับเดี๋ยวดูให้ดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานติด red dot นะครับผม ติด red dot รางกัมมันไนท์ ชัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนนะครับช่วงชัก ไกลครึ่งวงกลมนะครับผม มี safe ล็อกนะครับสแตนเลสแท้ ขึ้นยากนะครับเพราะว่ามือเดียว เดี๋ยวนะครับขออนุญาตครับ นะครับประมาณนี้นะครับเป็น safe นกนะครับ safe นกล็อกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม เวลายิงก็ต้องเอา safe ลงก่อนนะครับแล้วก็ยิงได้ บางครั้งก็อาจจะลืมนะครับขนาด test ให้ลูกค้าเมื่อกี้นี้ test เป้าความแม่นปรับกล้องให้นะครับปรับศูนย์ให้ ลืมเอาลงก็ยิงไม่ได้นะครับผมก็เอาลงปุ๊บแล้วก็ยิงนะครับต้อง คอยกังวลอยู่ที่ safe นกอยู่ตลอดเวลาก่อนยิงนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ครอบไกจะเป็นงานสแตนเลสนะครับผมไม่ต้องกลัวเป็นสนิมนะครับ กล้อง red dot จะเป็นตัวแท้นะครับผมจะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีบอกนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาเป็นสีเขียวนะครับหมุนทวนเข็มนาฬิกาเป็นสีแดงนะครับผม ปุ่มนี้เป็นปุ่มปรับซ้ายขวาตัวนี้จะเป็นบนล่างนะครับผมตัวนี้เป็นตัวเปลี่ยนฐาน หมุนออกมาจะเปลี่ยนฐานเป็นฐานนาฬิกาข้อมือนะครับเป็นแบนนะครับใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ ขากล้องตัวนี้จะเป็นขากล้องไม้นะครับผมเป็นเป็นทำให้นะครับจะเป็นประดู่ลายนะครับถ้าเราถอดออกมา ก็จะเห็นลายของแท่นกล้องสวยมากนะครับประดู่ลายเป็นไม้ที่หายากมากเอามาทำขากล้องให้นะครับ ก็ฝังกันแบบสวยๆแบบนี้นะครับชิดๆเลยนะครับฝังในเหล็กนะครับไกนะครับผมงานไกนะครับ ลายไม้ประดู่ก็สวยมากนะครับ ความเงาประมาณนี้นะครับก็ตอนนี้ช่วงเย็นนะครับผมถ่ายช่วงเย็นก็อาจจะไม่ค่อยมีแสงนะไม่ค่อยเงาหน่อยนะครับ ความเงา ล้างไม่เป็นสนิมนะครับกามาไนท์นะครับยึดน็อตใต้ท้องให้นะครับ ยึดน็อตรางให้สามตัวครับจุดนี้ นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับสามตัวนะครับ จุดด้านหลังกลางแล้วก็ด้านหน้านะครับ เห็นไหมตรงตานะครับ ด้านหน้าจะมีตานะครับ ตาไม้ปืนไหนที่มีตาไม้ก็จะหมานแม่นนะครับ ผมหากินดีนะครับ นะครับ ยางแก้วเป็นสีแดงนะครับ ยางพม่าหนังรองแท้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมี ตัวรองเป็นบูทรีเบตนะครับ ผม รีเบตรีเบตนะครับ ให้การขาดนะครับ ผมเชือกตัวนี้จะเป็นเชือกที่แน่นหนามาก เป็นเชือก สำหรับ ไว้ใช้แบบเครื่องตัดหญ้าก็ได้นะครับ ผมเป็นสำหรับงานทั่วไปนะตัวนี้จะเป็นดีมากเชือกดีนะครับ เดี๋ยวจะกลับให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผม เป็นแบบไหนนะครับ หมุนเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะอาจจะมีติดกระพี้นิดนึงนะครับ ผม งานประดู่ก็ติดกระพี้นิดนึงเห็นไหมครับ ตาอีกแล้วนะครับ ตาช่วงนี้ก็เป็นช่วงตาเหมือนกันนะครับ ผมตาติดตรงนี้ นะครับ ช่วงตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นธรรมดาครับ อาจจะมีแบบรอยๆแยกๆนิดๆเพราะว่ามันเป็นตานะครับ ตาไม้ ตรงนี้ก็จะมีตานะครับ ผมตารอบตัวเลยนะครับ เนี่ย ตรงกำคอก็มีตาอีกแล้ว ตาไม้เยอะมากนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจงานที่มี ตาไม้นะครับ ผมพันท้ายมีตาไม้ หมานแม่นนะครับ ระยะหวังผลนะครับ แจ้งมาให้เลยนะครับ ลูกค้า ระยะหวังผลกระบอกนี้อยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรนะครับ ผม สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร ทางร้านเราก็จะมี ลูกกระสุนแถมให้นะครับ ผมแล้วก็มียางสำรองแถมให้นะครับ ผมแถมให้ลูกค้าไป เผื่อไว้สำรองเก็บแช่ตู้เย็นไว้นะครับ เอาไว้ได้นานนะครับ ความงดงามนะครับ ประมาณนี้นะครับ งานปืนยาวก็ไม่แพ้งานสไลด์นะครับ ผม งานปืนยาวก็สวยไม่แพ้งานสไลด์ เพราะว่า ปืนยาวมันก็ดูค่อนข้างสมจริงสมจริงนะครับ ผม ค่อนข้างสมจริง แต่ถ้าเป็นปืนสไลด์ก็ สั้นหน่อยนะครับ งานสไลด์ต้องประมาณนี้นะครับ ตัดตรงกระโจมมือด้านหน้าให้สั้นนะครับ ผม ตัดตรงกระโจมมือด้านหน้าให้สั้น เพราะว่าจะเอาไว้ให้ง่ามสไลด์วิ่ง แต่ถ้างานปืนยาวไม่ต้องเราเอานิ้วสองนิ้วนะครับ นิ้วสองนิ้วไปคล้อง ปลดยางตัวนี้ ไปด้านหน้านะครับ แล้วก็ดกขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ก็อาจจะวบแวบหน่อยนะครับ เพราะว่าถ่ายมือเดียวนะครับ ก็ปลดออกไปนะครับ ตรงที่ผมเก็บไว้ตรงน็อตนะครับ ตรงนี้นะครับ พอปลดออกไปแล้วก็คล้องขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เอานิ้วสองนิ้วนะครับ ยิงเลยเลย ง้างมา เหนียวมานะครับ เหนียวมาฟึบมาเกาะที่ไกตัวนี้ นะครับเกาะที่ไกตัวนี้ แล้วก็ใส่ลูกที่หลังนะครับ ตัวนี้สามารถใส่ลูกนะครับ ลูกแก้ว สิบหกมิล หรือว่าลูกดินยี่สิบมิล หรือจะเป็น ลูก เหล็ก แปดมิล สิบมิล สิบสองมิล ลูกแก้ว สิบสองมิล ได้หมดนะครับ ลูกเซรามิก ลูกดิน ลูกแก้ว ได้หมดนะครับ เพราะว่าเป็นไกครึ่งวงกลมนะครับ ก็จะสามารถใส่ลูกได้เยอะนะครับ ถ้าเป็นลูกดินลูกแก้วก็ใส่ติดติดไกไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็น พวกลูกเหล็กก็ใส่ห่างๆหน่อย ประมาณนี้จะ วางบนแท่นตรงนี้พอดีนะครับ ก็จะยิงได้ดีมากนะครับ ก็แนะนำกันไปนะครับ งานไม้ประดู่ก็สวยกันแบบนี้นะครับ ช่วงนี้ก็งานเร็วนะครับ สั่งปุ๊บก็ส่งได้ทุกวันเลยนะครับ ส่งไปแล้วก็ก็ใช้เวลา พักหนึ่งแล้วผมก็จะลงคลิปให้นะครับ ก็ถ่ายไปแล้วก็จะลงคลิปให้ ดูนะครับ ส่งไปวันนี้อีก สองสาม วันนะครับ ก็จะถ่ายจะลงคลิปในช่องให้ดู ก็อาจจะไม่ได้ลงให้ดูทุกวันนะครับ เพราะว่างานมันเยอะก็ไม่ค่อยมีเวลา ก็เลยไม่ได้ลงให้ดูทุกวัน บางทีถ่ายไปแล้วส่งไปแล้ว ประมาณ สี่ห้า วันถึงจะได้ลงนะครับ นะครับ มือเดียวก็จะขึ้นยากหน่อย ก็ฝากด้วยนะครับ ราคาย่อมเยาก็มีนะครับ เป็นงานไกเหล็กนะครับ หนึ่งพัน บาท ไม่ติดกล้องนะครับ ไม่รวมกล้อง ไกตัวนี้สแตนเลสจะไม่ได้ จะได้เป็นไกเหล็กนะครับ แล้วก็กล้องไม่รวมนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็มีนะครับผม สำหรับงานปืนยาวนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่วงนี้มีลดราคาเยอะนะครับผม ลดราคาเยอะมากนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจเอาไปเก็บสะสม หรือว่าเอาไปเล่นเป็นเกมกีฬาไว้ซ้อมมือ หรือว่าเอาไป เน้นออกแนวล่าก็ได้นะครับผม ช่วงนี้ก็เริ่มเป็นหน้าฝนแล้ว นี่จะเป็นงานหนังสติ๊กนะครับ งานยิงปลาก็มีอีก งานสไลด์ก็มี สามารถย้อนกลับไปดู คลิปเก่าๆได้นะครับ คลิปเก่าๆที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ คลิปก่อนหน้านี้ก็จะมีเยอะอยู่ สำหรับเรื่องราคาก็ย่อมเยานะครับ โทรมาคุยกันได้ ผมก็จะทิ้งเบอร์ไว้ให้ลูกค้าที่ใต้คลิป หรือว่า ไลน์นะครับ ไลน์ก็เป็นชื่อเดียวกันกับช่องเลยนะครับ ชื่อเดียวกันกับช่อง ก็แอดมานะครับ ถ้าแอดมาแล้วทักมาแล้ว ผมไม่ตอบก็แสดงว่ายังไม่ได้รับกันเป็นเพื่อนก็ โทรมาแจ้งหน่อยครับ ให้รับไลน์หน่อยชื่อนั้นชื่อนี้อะไรเงี้ยครับผม ผมจะได้แอดกลับ ของลูกค้าเป็น ไอ ดี อะไรเบอร์โทร ใช้ค้นหาจากเบอร์โทรหรืออะไรลูกค้าแจ้งไว้ ชื่ออะไรก็เดี๋ยวผมแอดกลับไปสำหรับส่งนะครับ ส่งได้ทุกจังหวัดเพราะว่าผมส่งทั่วประเทศอยู่แล้ว ผมส่งให้ลูกค้าทั่วประเทศอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนได้หมด เหนือ กลางใต้ อีสานได้หมดนะครับผมได้ทุกภาค ลูกค้าประเทศลาวก็ทักมานะครับ แต่บางทีก็ส่งข้ามประเทศ มันค่าขนส่งมันแพงก็ลูกค้าไม่ไหวก็เลยไม่ได้ส่งให้นะครับ แล้วก็ประเทศอื่นๆก็มีนะครับ ทักมา ก็ส่งแค่ในไทยก็พอครับผม ถ้าลูกค้ามีโอกาสนะครับ ได้มาดูเองก็มาได้นะครับที่บ้าน ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ยิงให้นะครับ เพราะว่างานอาจจะเร่งรีบหน่อยก็ไม่ค่อยได้ยิงเป้าให้ แต่ความแม่นไม่ต้องกลัวนะครับ ปรับไปให้แล้ว ตอนนี้ผมใช้ปรับเป้าเมื่อกี้นี้ยิงกับกระปุกกาวร้อนนะครับ กระปุกกาวร้อนแล้วก็ฝาเบียร์ช้างนะครับ ฝา เอ็ม ร้อย อย่างนี้ก็ได้ ได้หมดนะครับ ฝาอะไรก็ได้หมด ฝาน้ำอัดลมเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือเป็นกระป๋องสีก็ได้นะครับ กระป๋องสีก็ได้ ไฟแช็กก็ได้นะครับ เอาไปตั้ง ระยะ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรนี่รับประกันนะครับ กระเด็นแน่นอน ยิงตามจุดเลยนะครับ ตัวนี้จะไม่มีศูนย์ แต่ให้ลูกค้าปรับกล้องแล้วจะมีจุดอยู่ในกล้อง เป็นสีเขียวสีแดงแล้วแต่ชอบนะครับผม จุดตรงไหน ลูกตรงนั่นนะครับ แม่นมาก ไม่ต้องกลัวนะครับ สำหรับสิ่งเล็กๆ ถ้าสิ่งใหญ่ๆไม่ต้องเลย ไม่รับประกันเลยโดนมากแน่นอนครับ อย่างลูกแตงโมอะไรอย่างเงี้ยครับ ลูกแตงโมนี่โดนแน่นอน แตงโมส้มโออะไรลูกบอลอะไรเงี้ย นั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับ แต่เล็กๆนี่ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มือเราต้องนิ่งหน่อย บางครั้งยิงต้องกำหนดลมหายใจนิดนึงนะครับ ยิงกำหนดลมหายใจกั้นหายใจนิดนึง แล้วก็กดไกนะครับ เวลาเราถนัดขวาถ้าเรากดไกปืนมันจะออกไปขวานิดๆ เราก็เผื่อลำกล้องไปซ้ายนิดๆ พอดีพอยิงปุ๊บก็จะได้พอดีนะครับผม วิธีการยิงของผมนะครับ ก็แนวทางบอกไว้ประมาณนี้นะครับ เผื่อซ้ายนิดๆ พอกดยิงปุ๊บก็จะออกไปขวาแม่นพอดี แต่ถ้ามือเรานิ่งไม่ต้องเผื่อยิงตรงๆเลยครับ รับประกันลูกไปตรงแน่นอน โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เอาไว้เจอเจอกันใหม่นะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ